เหตุทั้งสามประการดังว่าที่องค์พระศาสดาเสด็จมาที่เมืองนี้ สิ้นพจมานพระภัควันทรงให้พระอุปวานะออกไป มีให้ยืนคอยพัดวี ที่ได้เคยปฏิบัติมานานปีถวายงานการพัดวี เฉพาะพระพักตร์ แห่งจอมมุนีนานมา พระอานนท์สงสัยในอุรา พระอุปวานะเคยได้ทำมานานหลาย แต่คราวนี้ฉะไหนจึงได้ ขับอุปวานะไป ทั้งที่เคยถวายพัดงานนานมา พระอานนท์นั้นจึงกราบทูลพระศาสดา มีเหตุใดมาพระองค์จึงทรงบอกให้พระอุปวานะออกไปให้พ้นพระพักองค์พระสัมมา พระชินวรตรัสว่าดูก่อนอานนท์เราให้อุปวานะไป ให้พ้นเพราะเทพเทวา มาร่ำร้องกำสวนครวญว่า เราลงจากนภาแดนไกลในหมื่นจักรวาล เพื่อจะดูบูชีตองค์ท่านแต่พระอุปวานานั้นยืนดังเป็นทว นกันอยู่ บังพระพักบรมครู พระสัพพัญญูเลยดูดังคอยกีดขวาง น่าเศร้าใจไปเสียทุกทาง มายืนบัง เทพทั้งหน้าทั้งหลังรำพัน ต่างก็ตำหนิโทษโอดครวญกล่าวขาน เราจึงให้ท่านอุปวานะนั้นถอยไป มิต้องคอยพัดวีถวายตถาคตในครานี้ ลำดับนั้นพระอานนท์ทูลถามต่อไป เพื่อให้แจ้งในข้อข้องใจมากมีว่าในการเมื่อก่อนองค์แห่งบวรชินสีครั้งชีพชนมีต่างสุขสีทั่วกันพุทธบริษัทจากทิศต่างๆทุกสถานนั้นมุ่งหน้ากันมาเฝ้าพระทรงท่านนี้องค์แห่งพระมุนี ก็โปรดแสดงธรรมจิตมืดดำให้คลายคลี่ พร้อมตอบปัญหาด้วยพระวาทีให้กระจ่าง มีแต่ความเย็นชื่นใน ใจ ครั้นตถาคตเจ้านั้นปรินิพพานไป จะทำไฉนหนอปวงชน ครั้งนั้นองค์พระวิสุทธิพุทธชินวร ตรัสสุนทรว่าดูก่อนอานนท์อันสังเวชนียสถานทั้งสี่ตำบลนั้นควรไปยนเกิดเป็นผลสังเวชใจ คือสถานประสูติและตรัสรู้ธรรมาภิสมัยแล้วเสด็จไปโปรดปัญจวัคคีย์ทั้งห้าคือปฐมเทศนา และที่นิพพานของตถาคตนั้นดังว่า ทั้งสี่ตำบลดังได้กล่าวมาควรยิ่งศรัทธามาได้ดูได้เห็นกัน ไว้ ครั้นชนนั้นเกิดเลื่อมใสใจได้ปลดปลงชีพสิ้นลงขึ้นสู่สวรรค์ พระอานนท์ทูลถามพระมหามุนี ถึงเพศสตรี นี้ว่าภิกษุควรทำไฉนทั้งจิตกายวาจาในสตรีที่มาทั้งศรัทธาและญาติกัน พระอังคีรสจึงตรัสซึ่งพจมาน ว่าไม่พบผ่านไม่มองดูนั่นแหละดี หากได้พบอย่าสนทนาพาทีพระอานนท์ทูลถามทันทีในกรณีจำเป็นพูดจา พระศาสดาตรัสว่าถ้าจำเป็น สนทนาจงเน้นสติมันสำรวมกายวาจาใจอย่าให้ไปพัวพันจนกำหนัดยินดีนั้นแล้วพลันเกิดตัณหา รูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสใดๆในลา ไม่มีใดมารัดใจบุรุษใดเท่าสตรี ภิกษุควรร้างห่างไกลในทุกถิ่นที่ถ้าปรารถนาจะมีพรหมจรรย์อันยั่งยืน พระบรมศาสดาบรรทมนิ่งไปชั่วขณะหนึ่ง ท่ามกลางความเงียบสงัดแห่งสาลวโนทยาน พระอานนท์จึงได้กราบทูลว่า
ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ เมื่อพระองค์ปรินิพพานแล้วจะปฏิบัติอย่างไรในพุทธสรีระ
ดูก่อนอานนท์ เธอทั้งหลายอย่าได้ขวนขวายและกังวลในเรื่องนี้เลย เธอทั้งหลายจงตั้งหน้าบำเพ็ญเพียร เพื่อถึงที่สุดแห่งพรหมจรรย์เถิด อันสรีระของเรานั้น บรรดากษัตริย์ พราหมณ์ และคหบดีที่เลื่อมใสในตถาคตนั้นมีอยู่เป็นจำนวนมาก เขาจักทำบูชาซึ่งพระสรีระของตถาคตเอง เช่นเดียวกับพระสรีระแห่งจักรพรรดิราชนั่นแหละอานนท์
พระเจ้าข้า แต่การที่จะปฏิบัติต่อพุทธสรีระ เช่นเดียวกับพระจักรพรรดิราชนั้น ปฏิบัติอย่างไรพระเจ้าข้า
อานนท์ เขาจะพันพระสรีระนั้น ด้วยผ้าขาวซับด้วยสำลี แล้วพันด้วยผ้าขาว ทำเช่นนี้ไปจนครบ500ชั้น แล้วเชิญพระสรีระลงในรางเหล็กอันมากไปด้วยน้ำมัน แล้วปิดครอบด้วยฝาเหล็ก เสร็จแล้วยกขึ้นตั้งบนจิตกาธาน ซึ่งทำด้วยไม้หอมหลายหลากชนิด แล้วจึงถวายพระเพลิง เสร็จแล้วอัญเชิญพระอัฐิธาตุไปบรรจุไว้ในสถูปที่สร้างไว้ณทางสี่แพร่ง เพื่อเป็นที่กราบไหว้บูชาแก่ผู้สัญจรไปมาในทิศทั้งสี่ อันจะเป็นประโยชน์สุขแก่ชนเหล่านั้นชั่วกาลนาน
สมเด็จพระบรมศาสดาทรงแสดงถูปารหบุคคล คือบุคคลผู้ควรแก่การประดิษฐานอธิธาตุไว้ในสถูป เพื่อให้คนทั้งหลายได้กราบไหว้บูชา มีสี่ประเภทด้วยกันคือ พระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระปัจเจกพุทธเจ้า พระอรหันตสาวก และพระเจ้าจักรพรรดิ แล้วทรงกล่าวต่อไปว่า
อานนท์เอ๋ย เธอจงเข้าไปบอกมลกษัตริย์ทั้งหลายให้ทราบว่า พระตถาคตเจ้าจะเสด็จเข้าสู่ปรินิพพานในยามสุดท้ายแห่งราตรีนี้ เพื่อเขาทั้งหลายจักได้ไม่เสียใจในภายหลังว่า พระตถาคตเจ้าเสด็จมาปรินิพพานในเขตแคว้นของเรา แต่เราทั้งหลายกลับไม่ได้เห็นพระพุทธองค์ในวาระสุดท้ายเลย
ครั้นมันละกษัตริย์ทั้งหลาย ได้สดับข่าวการจะเข้าสู่ปรินิพพานของพระบรมศาสดาจารย์จากพระอานนท์แล้ว ต่างก็ทุกขโทมนัสเป็นยิ่งนัก พร้อมชักชวนกันมาเฝ้าพระพุทธองค์เป็นจำนวนมาก พระอานนท์ได้จัดการให้เข้าเฝ้าพระบรมศาสดาไปตามลำดับ แต่ละกลุ่ม แต่ละคน แต่ละสกุล จนเรียบร้อยเป็นอย่างดี ในปฐมยามแห่งราตรีนั้น